หลวงพ่อรำหลวงพ่อประจำหลวงพ่อสดอยู่ท้ายมือท่านด้านหน้าด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลย
อืม มหาธาตุเจดีย์ศรีรัตน สุนทรประชาสรรค์นะคะ อืมสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่วัดเขาดินหรือวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ในเอ่ออำเภอเดิมบางนางบวชประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สถานที่นี้ก็เป็นที่ที่หนึ่งซึ่งจะเป็นจุด ไฮไลท์ของ อำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ ก็คือวัดเขาดินนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆที่คุณครูพาเพื่อนๆมาสัมผัสนี้ก็จะเป็นลักษณะของสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็เวลาตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที อากาศกำลังร้อนเลยค่ะ คุณครูก็มาถึงบริเวณจุดนี้แล้วนะคะ ด้านบนด้านล่างเอ่อเราก็จะมาร่วมกันทำบุญปิดทองนะคะหลวงพ่อเสือนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีอ่า อ่ามีสถานที่อีกที่หนึ่งอยู่ด้านบนนะคะ จะมีรถบริการค่ะ รถบริการเราพาขึ้นมาบนบริเวณแห่งนี้ บนนี้จะสวยไปอีกแบบหนึ่งรูปลักษณ์ก็จะเป็นในลักษณะสไตล์ของญี่ปุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะขอพรอ่าเป็นบางจุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ คนก็จะเยอะนะคะค่ะ ไปไปดูกันเลยค่ะว่าคุณครูจะพาเพื่อนๆไปอยู่ตรงจุดไหนได้บ้างนะคะ
ก่อนเดินเข้าไปเนี่ยค่ะ หินมังกรหยิบดอกกุหลาบคนละหนึ่งช่อนะคะกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยนะจ๊ะหยอดปัจจัยใส่ตู้ได้นะคะ ก่อนเดินเข้าไปกราบไหว้องค์ท้าวก่อนนะคะท่านอยู่ด้านหน้าเรานะคะ
วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสสีวันที่
ค่ะ ค่ะริบบิ้นหนึ่ง
คุณพี่เขียนขอพรก่อนนะคะด้านนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ได้ดอกกุหลาบแล้วก็ ริบบิ้นนะคะ เขียนชื่อขอพรนะคะ เขียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ครูก็จะไปกราบขอพรกันนะคะ
ศรัทธาค่ะวัดเขาดินเราไม่ได้กะเกณฑ์นะคะกุหลาบเราจะนำไปสักการะหลวงพ่อขุมทรัพย์ ด้านนี้นะคะ
ครูก็ผูกริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆบริเวณ แห่งนี้นะคะ ในตรงตรงบริเวณพระมหาธาตุนะคะ
พี่ก้อย ถ่ายให้แม่หน่อย
บริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็คือมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์นะคะค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆบริเวณกันนะคะ ว่า ตรงนี้จะงดงามขนาดไหนนะคะ แค่คุณครูขึ้นมาสัมผัสด้านนี้ ตรงนี้ก็สวยแล้วนะคะนี่ ตรงนี้ก็สวยแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะด้านใน มหาเจดีย์กัน ตอนนี้คุณครูก็มากราบสักการะขอพรหลวงพ่อขุมทรัพย์หรือ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ในบริเวณวัด เขาดินหรือวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นอีกสัก รอบหนึ่งนะคะ ว่าจะมีอะไรที่จะให้เพื่อนได้ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามนะคะอันนี้รอบๆเลย
ท่านใดที่มาถึงวัดเขาดินแล้วนะคะ กาเกณฑ์นะคะเรียนเชิญทุกท่านจ้ะไหนๆมาถึงวัดเขาดินแล้วนะคะเดินตรงมาที่โต๊ะแดงได้เลยจ้า ด้านบนเราจะใช้ธูปเทียนแท้ขึ้นไปสักการะหลวงพ่อขุมทรัพย์นะคะส่วนกุหลาบแดงจะไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณให้นะคะ
อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปหาอากาศเย็นๆภายในแล้วก็เราก็จะสั่งเครื่องดื่มดื่มกันนะคะ ร้อนๆอย่างนี้เราจะต้องมาเติมพลังนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟบริการด้วยนะคะนี่ มีคาเฟ่บริการด้วยนี่ก็กำลังอากาศกำลังอบอ้าวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นที่เช่าชุดด้วยนะคะ ใครที่อยากจะแต่งชุดให้เข้ากับบรรยากาศก็สามารถเข้ามาเลือก ชุดได้เลยค่ะนี่ ร้อน
ไอ้ห่า ไม่ได้บอกกูวะ
เป็นวัดสไตล์ของญี่ปุ่นในเอ่อ อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ นี่นี่นี่คุณครูก็มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสในตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเศษนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะเข้าไป กราบสักการะขอพรแล้วก็พาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศสวยงามภายในบริเวณวัดแห่งนี้ สัมผัสนะคะตรงนี้ ก็จะมากราบรอยพระพุทธบาทกันนะคะ แล้วก็ขอพรด้วยมงคลหลวงพ่อดำค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ อืม
เป็นไหมอ่ะ
บูชาองค์พ่อจตุคาม รามเทพนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเข้ามาร่วมสัมผัสบรรยากาศ และกราบขอพรพระในบริเวณวัดเขาดินเดิมบางนางบวชที่เป็นวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศด้วยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ